ดูดวงชาวราศีพฤษภดวงชะตาของชาวราศีพฤษภตกตำแหน่งอัศวินขี่ม้าถือดาบบ่งบอกถึงโชคชะตาของท่านจัดหนักจัดเต็มใครอย่าคิดเข้ามาลองด้วยบุญกุศลวาสนา ด้วยบุญกุศลวาสนาเข้ามาจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาท่านจะได้ชิงไหวชิงพริบใช้เล่ห์เหลี่ยมเล่ห์กลเพทุบายจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่านดวงชะตาสุขสมสมหวังดังใจหมายตกตำแหน่งหนึ่งไม้เท้าจะบังเกิดขึ้นในโชคชะตาชะตาชีวิตรับทรัพย์รวยโชคโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามาจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาดวงชะตาจะเปิดท่านจะสุขสมสมหวังดังใจหมายจะพลิกจากร้ายกลายเป็นดีนะผม The World บังเกิดขึ้นในโชคชะตาดวงแก้วมณีส่องแสงนำพาซึ่งโชคลาภเงินทองเข้ามาถึงเวลาคาบุญกุศลวาสนาใครเข้ามาจะเข้ามานับ เข้ามาพูดคุยเข้ามาเจรจาเข้ามาต่อรองเพื่อนเก่าจะเข้ามาบอกกล่าวเล่าสิ่งถึงเวลาคาบุญกุศลวาสนาสิ่งที่ใช่นะโชคชะตาของท่านบางคนที่ที่จะเข้ามากลั่นแกล้งในโชคชะตาจะตกตำแหน่งยาจกรู้สึกอึดอัดรู้สึกย่ำแย่เขาเรียกว่าสะท้อนกลับไปเองมันลองดีเองนะผมในโชคชะตาข้าพเจ้าไม่ได้ไปยุ่งเกี่ยวกับโชคชะตาของเองนะผมสิ่งต่างๆที่เข้ามาช่วยเหลือปกปักคุ้มครองรักษาข้าพเจ้าเข้ามาหนุนนำโชคชะตาดวงชะตาตกตำแหน่งพระราชาแห่งถ้วยจะมีโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักคุ้มครองรักษาหนุนนำโชคชะตาพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวโดดดวงชะตามองการไกลถึงอนาคตการปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดดสุขสมสมหวังดังใจหมายจะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินชะตาชีวิตจะรับทรัพย์โอกาสทองโอกาสดีโอกาสมีโชคลาภเงินทองเข้ามาวงล้อแห่งวัฏจักรจัดแจงทำตามแบบแผนประเพณีชะตาชีวิตจะพลิกจากร้ายกลายเป็นดีแล้วผมการยื้อแย่งต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบารมีวาสนาจะเข้ามาจัดหนักจัดเต็มเมื่อถึงเวลาคาบุญกุศลวาสนาสิ่งที่ใช่เพราะฉะนั้นหลบหลีกซ่อนเร้นแก้ไขปรับปรุงในโชคชะตาดวงชะตาจะเปิด ทุ่งข้าวเหลืองอารามเหลือกินเหลือใช้นะครับผมหานคู่เกิดความแช่มชื่นชะตาชีวิตจะรับทรัพย์โอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลทุ่งข้าวเหลือกินเหลือใช้แล้วหัวใจพองโต หานคู่เกิดความแช่มชื่นนับต้นไม้ยังอิงหลังแปลว่าดวงชะตาของท่านจะเกิดความมั่นคง เกิดการแช่มชื่นมั่นคงประสบความสำเร็จชะตาชีวิตจะพลิกเปลี่ยนแปรผันด้วยจิตใจที่อ่อนโยนจะนำพาซึ่งโชคลาภเงินทองบารมีวาสนา เมื่อถึงเวลาคาบุญกุศลวาสนาใครก็ฉุดท่านไม่อยู่จะเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใดปัญหาต่างๆที่เข้ามารุมเร้าเจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมานอดทนอดกลั้นกับทุกสิ่งทุกอย่างชะตาชีวิตอึดอัดรู้สึกย่ำแย่นอนไม่หลับกระวนกระวายกระสับกระส่ายอดทนอดกลั้นกับทุกสิ่งทุกอย่างการประดิษฐ์ประดอยการริเริ่มเริ่มต้นจะเป็นไปได้ด้วยดีถึงเวลาคาบุญกุศลวาสนาเพราะฉะนั้นจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาการประดิษฐ์ประดอยการริเริ่มเริ่มต้นนั้นสำคัญเป็นอย่างมากในดวงชะตาของท่านเพราะฉะนั้นถ้าท่านเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนั่นเป็นสัญญาณบอกกล่าวเล่าสิบว่าดวงชะตาของท่านกำลังจะเปิดรับทรัพย์รวยโชคครับผมฟ้าผ่า The Tower ตูมถึงเป็นเรื่องดีครับผมทำไมถึงเป็นเรื่องดีล่ะในเมื่อปัญหาต่างๆเข้ามามันพังพินาศมันเจอแต่เรื่องราวต่างๆทะเลาะวิวาทกันเกิดขึ้น ไม่ทะเลาะจะมีการแยกย้ายเหรอ ไม่เลิกลาจะมีการเริ่มต้นใหม่เหรอเพราะฉะนั้นถ้าท่านเจอใครบางคนอกหักรักคุดโดนเขาทิ้งท่านก็ต้องเริ่มต้นใหม่มันถือว่าเป็นเรื่องดาเรื่องชะตาที่ดีอาจจะดีกว่าเดิมก็ได้ ครับผมเพราะฉะนั้นการส่งมอบถ้วยทองการที่ท่านเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งอำนาจบุญบารมีวาสนาจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่านดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายนกน้อยจะนำพาซึ่งข่าวดีข่าววิวาข่าวมงคลถึงเวลาแล้วสิ่งที่ใช่จะบังเกิดขึ้นกับตัวท่านเพราะฉะนั้นรับทรัพย์โดยโชคสุขสมสมหวังดังใจหมายเข้ามาจัดหนักจัดเต็มพระราชาส่งมอบถ้วยทองเหรียญทองใหญ่เบ้อเริ่มอันดูสิเหรียญใหญ่เบ้อเริ่มแบบนี้เขาเรียกว่าดวงชะตาจะเกิดความมั่นคงครั้งยิ่งใหญ่เพราะฉะนั้นปกติมันระหองระแหงหรือเปล่าหรือว่าเจอเรื่องราวต่างๆเข้ามากลั่นแกล้งกดทับในดวงชะตาของท่านทำให้ท่านรู้สึกอึดอัดตกต่ำเบี้ยดินในโชคชะตาเพราะฉะนั้นระแวดระวังกับทุกสิ่งทุกอย่างเพราะว่าโชคใหญ่กำลังจะเข้ามาเหรียญใหญ่เบ้อเริ่มมาเกิดขึ้นในโชคชะตาเตรียมตัวรับทรัพย์โดยโชคสุขสมสมหวังดังใจหมายเหรียญใหญ่เข้ามาแจ็คพอตเจ็ดสิบสองล้านข้าพเจ้าจะถูกหวยรางวัลที่หนึ่งแจ็คพอตเจ็ดสิบสองล้านทำไมจะไม่ได้เพราะฉะนั้นอย่าดูถูกดวงชะตาตัวเองครับปีศาจหมู่มารเข้ามาลุมทำร้ายเข้ามากลั่นแกล้งในโชคชะตาทำให้ท่านรู้สึกอึดอัดตกต่ำเบี้ยดิน นะผมรู้สึกอึดอัดตกต่ำเบี้ยดินเพราะฉะนั้นขอบารมีครูบาอาจารย์นะครับผมปกปักคุ้มครองรักษาปราบศัตรูหมู่มารให้หมดไปสิ้นดวงชะตาจะเปิดให้ท่านมุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าอย่างเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวห้าวหาญเอาจริงเอาจังจนประสบความสำเร็จชะตาชีวิตรับทรัพย์ถือดาบตั้งขึ้นกล้าได้กล้าเสียกล้าที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันกล้าที่จะมุ่งมั่นเอาจริงเอาจัง มันถึงเวลาการที่จะลื่นเริงสังสรรค์ไล่ลำเต้นระบำเพลงกองกันถึงเวลาสุขสมสมหวังดังใจหมายท่านจะได้ปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวโดดถึงเวลาแล้วสิ่งที่ท่านใช่สิ่งที่ท่านชอบสิ่งที่ท่านรักถือดาบตั้งขึ้นกล้าได้กล้าเสียก็ต้องปรับปรุงพัฒนาอย่างก้าวโดดถึงเวลาปรับปรุงพัฒนาก็ต้องสังเกตในดวงชะตาครับผมโชคชะตาของท่านปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันให้สังเกตในโชคชะตาเตรียมตัวพลิกจากร้ายกลายเป็นดี นะครับโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลใครบางคนทำให้ท่านรู้สึกเบื่อหน่าย รู้สึกอึดอัดรู้สึกจำแย่รู้สึกตกต่ำข้าพเจ้าไม่ได้สนใจใครอะไรทั้งสิ้นนะคนแบบนี้ข้าพเจ้าไม่ขอยุ่งเกี่ยวเพราะว่าทำให้ข้าพเจ้าอึดอัดมีดปักลงมาสามดาบเขาเรียกว่านอนไม่หลับกระวนกระวายกระสับกระส่าย ผมไม่ได้นอนมาหลายคืนแล้วมันอึดอัดแถมยังโชคชะตายังโดนบีบบังคับซ้ายสามดาบขวาสามดาบมุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าอย่างเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวเอาหารดวงชะตาแบบนี้อึดอัดเป็นอย่างมาก นะผมให้ทำยังไงล่ะในเมื่อโชคชะตามันเป็นอย่างนั้นไม่มีเรื่องบังเอิญในโลกนี้ เพราะฉะนั้นเมื่อน้ำนะครับกระจ่างลงหม้อน้ำในตุ่มเริ่มใสขึ้นจะเห็นดวงตาจะได้เห็นสิ่งที่ชัดเจนออกมาเพราะฉะนั้นท่านจะได้รู้ความจริงว่าคนคนนี้มาดีหรือมาร้ายนะครับมาต่อหน้าพูดดีลับหลังตบหัวแล้วลูบหลังคนแบบนี้ระวังจะเห็นอักษรที่ชัดเจนออกมาคืออิจฉาให้ร้ายใส่ร้ายป้ายสีกลั่นแกล้งในโชคชะตาคบไม่ได้นะผมคนแบบนี้ไปไกลๆออกห่างไป ในโชคชะตาบุญกุศลวาสนาตกตำแหน่งส่งมอบถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามาจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาด้วยบุญกุศลวาสนาอันยิ่งใหญ่ จะเจริญรุ่งเรืองวาสนาเกรียงไกรให้สังเกตในโชคชะตาตกตำแหน่งหนึ่งไม้เท้า เพราะฉะนั้นการพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดดจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่านให้ท่านหลบหลีกซ่อนเร้นแก้ไขปรับปรุงในโชคชะตา ด้วยอำนาจบุญบารมีวาสนาชะตาชีวิตจะรับทรัพย์โอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลให้สังเกตในโชคชะตาว่ามันถึงเวลาข่าวบุญกุศลวาสนาของข้าพเจ้าแล้วข้าพเจ้าจะมีการยื้อแย่งต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบารมีวาสนาจนเป็นที่หนึ่ง ครับผมจะเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีใดตกตำแหน่งเอเมโรนักรบกล้าได้กล้าเสีย กล้าที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันกล้าที่จะมุ่งมั่นถึงเวลาต้องปราบให้เฮี้ยนเตียงอย่ามาใจใจอ่อนไม่ได้ เอาท่านอย่ามาใจอ่อนเรื่องบางเรื่องมันต้องใจแข็งครับผมปีศาจโมมานเหยียบย่ำมาทั้งเป็นสิบปียี่สิบปีพอวันสุดท้ายจะปล่อยเขาไปง่ายๆอย่างนั้นเลยเหรอจะเอาอย่างนั้นเหรอครับผมเพราะฉะนั้นเหยียบย่ำมาท่านก็ไปสู่ที่ไหนก็ไปเถอะนะครับไล่มันออกไป ครับผมโชคชะตาของท่านจะได้รับข่าวดีข่าววิวาข่าวมงคลแต่ว่ามีอัศวินคอยช่วยเหลือก็แปลว่าเทวดา คอยปกปักคุ้มครองรักษา ครับผมหนุนนำโชคชะตาให้ดวงชะตาเปิดเพราะฉะนั้นสิ่งที่ท่านจะแผ่บุญให้คือเทวดาประจำตัวท่านไม่ใช่ใครอื่นนะครับผมเจ้ากรรมนายเวรบางทีเจ้ากรรมนายเวรเราไม่ได้ไปทำอะไรเขาเขามาเหยียบย่ำเราเองอย่างเช่นชาติที่แล้วท่านเป็นตำรวจทหารเอาผมไปจับผู้ร้ายนะครับนั่นก็ถือว่าเป็นเจ้ากรรมนายเวรพอเจอหน้าเราในชาตินี้เขาก็จะมาเล่นงานเราโอ้เขาทำเรา ไม่จริงชาติที่แล้วเราไปตำรวจไปจับเขาเพราะว่าเองทำผิด ครับผมสิ่งเหล่านี้มันก็เจอเวียนวนกันมาเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้เราอาจจะไม่ได้ไม่ผิดเพราะฉะนั้นก็ตัดเวรตัดอย่ามายุ่งเกี่ยวกันครับผมไม่แผ่ให้ครับผมเพราะฉะนั้นจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาครับผมแต่เมื่อถึงคราวบุญนะงานบุญใหญ่ก็ต้องแผ่ให้หน่อยนะ แต่งานบุญเล็กไม่ยุ่งครับผมต่างคนต่างอยู่เพราะฉะนั้นโชคชะตาของท่านอยู่ให้เป็นนะครับจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาดวงชะตาสุขสมสมหวังดังใจหมายเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรอรับชมคลิปใหม่นะครับสวัสดีครับ